เกินไปแล้วจริงๆครับสำหรับเลขแบงค์พันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงประเทศเพื่อนบ้านมาทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัวสามตัวมันจะเกินไปแล้วจริงๆครับสำหรับคนดวงเฮงดวงปังแบบนี้เรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงมีโชคมีลาภเกี่ยวกับตัวเลขเช่นเดิมนั่นแหละครับ
เนาะไพ่ดีๆเนาะ
เอามานี่
เป็นหยัง
มันมีเงินอยู่
บ่มีดอกใส่มาเบิ่งดูอันนี้มาเบิ่งดู ไหนมาดูหน่อย
เออ
ไหน
มีอยู่เลยเอาใส่ไว้
โอ้
โอ้โห
หยุดเลยค่ะ
แทบช็อกเลขอะไรคะเอามาสิ
อุ้ย
ใครอ่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ เรียกได้ว่าประเทศเพื่อนบ้านวันนี้ มาอีกแล้วครับสำหรับเลขแบงค์พันที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงควักให้พ่อกรรชัยดูในงานฌาปนกิจศพครูเอเนาะก็ถือว่านี่แหละครับมาทั้งบนทั้งล่างทั้งสองตัวสามตัวเลยทุกคน มันอะไรจะขนาดนั้นนะ <laughs> งึด งึดจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนเอาจริงๆน้องก็ไม่ได้ให้หวยนะนนยืนยันตรงนี้ว่าน้องไม่ได้ให้หวยหรือว่าให้โชคให้ลาภหรือว่าบอกเป็นตรงๆเป็นนัยยะสำคัญทุกคนก็แค่นี้แหละครับเป็นการแบบทำคอนเทนต์สนุกสนานกับพ่อกรรชัยเฉยๆแล้วก็พ่อกรรชัยก็แซวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่วัดแซวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็มานะแซวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฉยๆแต่นี่แหละครับมันบังเอิญกันอีกแล้วทุกคนสองตัวสองตัวล่างสามเจ็ดทุกคน เจ็ดสามห้าเลขแบงค์พันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสามตัวบนทุกคนเจ็ดเก้าแปดมันมีใน เลขแบงค์พันทั้งหมดเลยห้าตัวเต็มๆทุกคนแต่ว่าแค่เราจะไปสลับเลขสลับต้นสลับปลายใครจะปีไตใครจะไปตีถูกตีผิดอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ดวงกันทุกคนจริงๆนนไม่สามารถที่จะบอกว่ามันจะออกตรงหรือไม่ออกตรงหรือว่าไม่เป็นการใบ้หวยจริงๆทุกคนเราก็แค่แบบทำนำเสนอเนี่ยเป็นคอนเทนต์ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ย ไว้เป็นแนวทางเฉยๆเอาจริงๆแล้วเราก็แบบเฮ้ยนำเสนอแบบนี้เพื่อที่จะเป็นแนวทางสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะสำหรับคนที่ชอบในการ รักในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอะไรประมาณเนี้ยก็จะได้ไปเป็นแนวทางทุกคนแล้วมันก็บังเอิญอีกแล้วจริงๆสำหรับเลขแบงค์พันมาทั้งหมดเลยก็นี่แหละครับก็คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่งานฌาปนกิจครูเอที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนาะทุกคนก็ใช้คำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำคอนเทนต์พ่อกรรชัยก็แค่ถ่ายคลิปนั่นแหละแล้วก็ถามว่าไหนกระเป๋ามีมานะบอกว่ากระเป๋าไหนมาสะพายหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอามานี่มันมีเงินอะไรอย่างเงี้ยพ่อกรรชัยบอกว่าไม่มีหรอกโกหกอะไรประมาณเนี้ยมันมีเงินแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ควักออกมาให้เห็นจริงๆเป็นเลขแบงค์พันทุกคนก็ใช้คำว่านี่แหละครับ ปังกันอีกแล้วไหนใครถูกบ้างรายงานตัวบ้างครับแต่นั่นน่ะไม่ได้ถูกนั่นน่ะไม่ได้ซื้อสามเจ็ดทุกคนนั่นซื้อสามห้ <laughs> ไม่มีโชคไม่มีลาภไม่มีดวงกับเขาก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคนหน้าแห้งแล้วก็มาเล่าข่าวแล้วก็มาพูดสื่อสารให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เข้าใจกันว่านี่แหละครับก็คือความบังเอิญมันมักจะเกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆไม่ได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใบ้หวยหรืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหมอหวยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำทุกคนแต่ว่าก็คือนี่แหละครับก็อย่างที่พวกเรารู้จักกันดีแล้วก็ได้เห็นกันมาตลอดว่าน้องเนี่ยมีโชคมีลาภเกี่ยวกับนี่แหละครับ ตัวเลขรอบกายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาจริงๆอ่ะเลขทะเบียนบ้านพ่อกานต์ชัยก็สองงวดติดแล้วนะ เออ จริงๆนะห้าเจ็ดนะเจ็ดห้านะรอบที่แล้วเนาะกับหวยลาวเนาะ งวดนี้ก็สามเจ็ดทุกคนเจ็ดสาม สามเจ็ด สามเจ็ดโอ้โหปังมากเป็นดวงสมพงษ์มากสำหรับพ่อลูกคู่นี้ทำอะไรก็เป็นตัวเลขไปซะหมดแล้วเราก็รู้สึกแบบมันอีกนิดเดียวทำไมไม่ถูกอ่ามันประมาณนี้เนาะหลายๆคนเขาก็จะบอกโอ้โหตายห่าแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกแผงอิทธิฤทธิ์กันอีกแล้วนี่แหละครับก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เอาจริงๆพ่อแม่ก็รู้อยู่แก่ใจแหละว่าน้องก็คือหมอลำแล้วก็ไม่ได้มีอ่าเป็นหมอหวยหรือว่าใบ้โชคใบ้ลาภอะไรหรอกเอาจริงๆก็เป็นคอนเทนต์กันนั่นแหละแต่เราเนี่ยด้วยความที่อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วก็เอามาตีความกันดูซิมันจะถูกไหมอะไรยังไงแต่มันก็ถูกมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อย่างที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นกันนั่นแหละครับตั้งแต่เลขแบงค์ยี่สิบและอัปเดตมาแบงค์ร้อยรอบนี้มาแบงค์พันทุกคนแล้วออกทั้งหมดเลยห้าตัวทั้งเลขแปดเลขเจ็ดเนาะเลขห้านะเลขสามนะอยู่ในเลขแบงค์ร้อยกันทั้งในเลขแบงค์พันกันทั้งหมดเลยมันจะอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย <laughs> เอาจริงๆก็นี่แหละครับใครที่มีโชคมีลาภกับน้องก็ขอให้นี่แหละสุขสมหวังสุขประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้เชื่อว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ต่างตอบแทนเหมือนกันนั่นแหละครับก็คือน่าจะโอนมาลัยให้กับน้องเช่นเดิมสำหรับใครที่ไม่ถูกก็งวดหน้าว่ากันใหม่นะก็ไม่ได้ถือว่าจะต้องแบบไปซีรงซีเรียสอะไรนั่นก็ซื้อซื้อเล็กๆน้อยๆแหละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทขำๆเพื่อที่จะเอาคอนเทนต์มีคอนเทนต์มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันในรูปแบบนี้เฉยๆเอาจริงๆนั่นก็รู้สึกแบบ ถ้า feel ไม่มาจริงๆนะจะไม่พูดเรื่องตัวเลขนะทุกคนเอาจริงมันอาจจะเป็นดาบสองคมมีดราม่าหรือเปล่ามอมเมาหรือเปล่าน้องไม่ใช่หมอหวยนะน้องเป็นหมอลำอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็เลยจะพยายามที่จะย้ำทุกคลิปว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ใช่หมอหวยทุกคนเป็นหมอลำแล้วน้องก็ไม่ได้เป็นคนใบ้หวยแม่นขนาดนั้นแต่แค่น้องอ่ะเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับตัวเลขไม่บอกเป็นตัวเลขตรงๆแต่ว่าก็มีนัยยะแวดวงนี่แหละเราติดตามมาตลอดเนี่ยอย่างแม่ตุ๊กตาเนี่ยถูกทุกงวดเลยอ่ะเป็นอะไรมากวะเนี่ย <laughs> แสดงความยินดีกับแม่ตุ๊กตาด้วยแล้วก็อีกหลายๆคนน่ะครูหนึ่งไม่ซื้อน่ะถูกกันทั้งประเทศส่วนครูหนึ่งซื้อน่ะ <laughs> ถูกกินกันทั้งประเทศ <laughs> ก็แซวเล่นกันไปครับกับพ่อพ่อฮักแม่ฮักเนาะหลายๆคนที่นำตัวเลขมาเผยแพร่กันเพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ติดตามเนี่ยได้รับชมรับฟังกันเช่นนอนนี่แหละครับก็คือเอาไป ลงคลิปเนี่ยโอ้คนดูเป็นแสนนะทุกคนในบ้านฟ้าแล้วก็มีดราม่านิดนึงว่าทำไมเลขมันไม่ตรงกันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย เอาจริงๆเป็นแนวทางทุกคนไม่อยากให้มันไปซีเรียสขนาดนั้นอ่ะเราไปดูแล้วก็ไปเห็นแล้วก็ไปรับชมแล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะเราขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าจะซื้อไม่ซื้อแค่นั้นเองทุกคนบางคนเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ซื้อไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะออกเลขหน้าด้วยซ้ำทุกคนบางคนเป็นหนักที่เก้าสองสองเก้า เก้าสองเก้า เก้า สองเก้าสองอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเลขท้ายเนาะแต่ว่าสุดท้ายไปออกเลขหน้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเลขแปดเลขเจ็ดเลขสามเลขห้าอย่างเงี้ยทุกคนเลขเก้าอย่างเงี้ยโอ้โหมากันเน็ตๆเลยก็ต้องแสดงความยินดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่ถูกหวยด้วยนะครับกับรวยเบอร์ในค่ำคืนนี้แล้วก็นี่แหละครับแฮปปี้กันทั่วหน้าเลยก็ว่าได้และแน่นอนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเดินทางเข้าโดมในวันพรุ่งนี้แล้วเพื่อที่จะร่วมซ้อมกันอย่างเข้มข้นหลังจากนี้ใน สาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนที่จะเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบสิงหายี่สิบกันยายน สองพันห้าร้อย เจริญ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วทุกคนใกล้กันเข้ามาแล้วสำหรับความม่วนความซื่นที่พวกเรากำลังจะได้รับกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาล หกแปดทับหกเก้า ก็ต้องมาร่วมส่งกำลังใจกันให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่มีหัวหอกอย่างพ่อการชัยในมือโซเชียลที่จะเข้าไปร่วมผลักดันให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนี่ก็คือสิ่งที่นั่นอยากจะหยิบยกประเด็นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในการที่จะมีโชคมีลาภกับน้องกันอีกแล้วสำหรับสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะแล้วก็ เจ็ดเก้าแปดทุกคนเลขแบงค์พันห้าตัวเน้นๆเลย แล้วแต่ใครจะไปจัดเรียงอะไรยังไงนะโอ้โหสุดยอดจริงๆความบังเอิญก็คือความบังเอิญความบังเอิญที่เกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและความบังเอิญมันเกิดขึ้นบ่อยๆกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและนี่ก็คือสิ่งที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในคลิปนี้ครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ